สวัสดีครับแฟนเพจ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมสนามกีฬาอบต.ตาขันนะครับอำเภอบ้านค่าย นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับที่ใช้ในการจัดกีฬากิจกรรมต่างๆนะครับในอำเภอบ้านค่ายนะครับ รวมไปถึงฟุตบอลลีกอาวุโสด้วย แล้วก็กีฬาเทศบาลด้วยนะครับ นี่ก็สนามมีไฟพร้อมเลยนะครับ มีไฟสี่ต้นเสาไฟเสาใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าความสว่างจะสว่างขนาดไหน นี่เป็นอัศจรรย์นะครับ หลังคาเป็นหลังคาแบบเหล็กโค้งเหล็กนะครับ อัศจรรย์เป็นแบบมาตรฐานแปลนเดียวกันกับหลายๆที่นะฮะ ดูครับ บรรยากาศสนามนี่ดีเลยนะครับ รอบสนามนี่เป็นนานะฮะ เป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยนะครับ และลมก็เย็นมากอากาศดีมากเลยนะครับ
ครับซุปตา
อันนี้ก็นักฟุตบอลสามสิบห้าระยองครับ
สามแต้มไหมสามแต้มไหมวะเนี่ย
พี่เสก
นี่
เสกสรรทรัพย์ศรีรัตน์นะครับแหมนี่ครับดูความสว่างครับ สว่างก็เป็นไฟแบบเหลืองนวลจันทร์นะฮะ ก็นวลตาดีเหมือนกันนะครับ ดูความสว่างครับ ก็มีความสว่างพอสมควรนะครับ แต่ไฟอาจจะเป็นสีเหลือง แต่ก็สว่างครับอัศจรรย์ก็จุคนได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนนะฮะ ถึงร้อยคนนั่นแหละ หญ้านี่ก็สภาพสนามหญ้าตอนนี้มันมีการแข่งขันฟุตบอลของเทศบาลนะครับ ของจังหวัด ก็อาจจะช้ำนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นท่อที่ว่ารดน้ำครับ วาล์ว ถ้าจะรดน้ำก็เอาสายยางมาต่อตรงนี้ครับ อ่า นี่หลังแข่งเสร็จก็มีเจ้าหน้าที่ครับสนามมาตีเส้นนะครับ นี่คือเครื่องตีเส้นนะครับ รถตีเส้น และใช้สีนะครับ ใช้สีเทลงไปในเครื่องนะฮะ แล้วก็ตีเส้นลากเส้นไปนะครับ เส้นเริ่มจางนะครับ เขาก็เลยต้องตีนะครับ เพราะว่ามีฝนตกด้วย ไว้โอกาสหน้าจะพาไปดูสนามอื่นใหม่ครับผม